อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเตรียมต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครบอกว่ารักเธอจากหัวใจอะไรก็ยอมเธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเตรียมต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไปที่ฉันยอม เรื่องจริงไม่เคยยอมใครบอกว่ารักเธอจากหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ อย่าเกี่ยงกันให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเตรียมต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไปที่ฉันยอม รักที่จริงไม่เคยยอมใครบอกว่ารักเธอจากหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ บอกว่ารักเธอจากหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ขอบคุณครับผม เพลงต่อไป บุษบาครับ ลุกขึ้นเต้นได้นะครับผม บุษบาเกิดมากับความสดใส โลกของเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ วันวันชื่นชมกับรอยมาลัย โลกสดใสไปด้วยมาลัยของเธอ ดอกไม้งามอัน สีสันมากมายกันไป กลิ่นหอมละดวงใจ ขาดอะไรในโลกนี้สวยงาม ความโสดรักอะไร ตั้งอกตกใจนะงา แต่ก็จำทุกวันเวลาที่เคยมีแล้ว แต่ใจ แล้วเธอไปมากับความผิดหวังในวันนี้ โลกที่เคยดีไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ โลกสดใสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เย็นๆกันอยู่จู่ๆก็หายไป ดอกไม้ก็หายไป โลกมันว่างใจ ความโสดรักอะไร ตั้งอกตกใจนะ แต่ก็จำทุกวันเวลาที่เคยมีแล้ว แต่ใจ แล้วบุษบาก็พบกับความจริงนั้น โลกที่มันมีดอกไม้เหลืออยู่ พอเธอเดินไปมากมายเท่าไรก็ไม่รู้ เก็บไปไม่เคยดูจะเหลืออยู่ได้อย่างไร ขอบคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับวงการบูนิวเจน
การบูรนิวเจน
จาก อาชีวศึกษา
ตากสินระยอง
ตากสินระยองนะครับโอ้ เยี่ยมมากเลยอยู่หน้ามัธยมของเรานี่เองนะครับอันนี้อยู่ปีอะไรนะลูก
วงแรก
ปี3ครับ
ปี3ปศ3
ใช่ครับ ใกล้จบแล้ว
ปวสปี3
ปวช
อ๋อ อุตส่าห์ชงให้ขนาดนี้แม่ โอเคสำหรับวงแรกนะครับการบูนิวเจนนะครับใช้เวลาไปเยี่ยมยอดมากนะครับ14 นาที 20 วินาทีนะฮะถือว่าอยู่ในเวลาของเรานะครับสำหรับวงต่อไปวงมิดไนท์นะครับจากโรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยานะครับเชิญ standby ที่ด้านข้างเวทีเลยนะครับ อ๋อมาแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้ประกวด
รอสักครู่หนึ่งนะครับ
ที่ตากสินระยองนะครับโรงเรียนตากสินระยองในงานระยอง
แค่วงแรกก็หนักใจแล้วนะ หนักใจ
EducaExpo 24 ปีแรกครับ
โอ้เด็กสมัยนี้รู้จักโมเดิร์นด็อกด้วย
วงแรกผ่านไปก็ การบู
นะฮะผมยังไม่รู้จักเลยว่าผมเกิดมาก็ Three Man Down แล้ว
นิวเจนจาก วิทยาลัยเทคนิคตากสินข้างหน้านะครับผม
นะฮะเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจป๋อมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับ
ผมเกิดมาในยุคที่
มีน้อง
รุนแรงมากสมัยนั้นหินเหล็กไฟเพลงสู้อะไรพวกนั้นนะฮะ
อินซัมนะครับลูกพ่อตั้งแกะและแม่เล็กสอบถามว่า ไลฟ์สดยังไงทำให้เสียงออกมาแบบนี้ผมไลฟ์สดโดนตัดเสียงทุกทีครับ
สำหรับ วงแรกผ่านไปแล้วนะครับ
ก็ไลฟ์ปกติครับพอดีไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาจาก
นะวันนี้เรามีด้วยกัน 11 วงด้วยกันนะครับ
ตรงไหนอันนี้ไลฟ์มาตลอดไม่โดนตัดเสียงเลยนะครับผม
นะทำการแข่งขันกันยาวๆเลย นะครับและวงต่อไปที่จะทำการแข่งขันนะครับ
เอาวงแรกจบไปฮะเดี๋ยวรอชมวงสองครับผม
ได้แก่วงมิดไนท์โรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับวงที่2ด้วยคร
พี่เอกชัยสวัสดีครับป๋าสวัสดีพี่เอกชัยมาไหมครับเนี่ยมาเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่ครับผม เดี๋ยววงที่สอังต่อเลยครับผมเดี๋ยวชมวงที่สองต่อ
บ